ท้องทะเลเหนือผืนน้ำของนอร์มังดี ในวันดีเดย์นั้นแดงฉานไปด้วยเลือด ณ ชายหาดโอมาฮาทหารอเมริกันนับพันได้หลั่งเลือดลงบนผืนทรายนั้นอย่างแท้จริง ร่างแล้วร่างเล่าที่ล้มลงราวกับใบไม้ร่วงจนในที่สุดก็มีร่างถึง 2,500 ร่างที่หลับไหลไปตลอดกาลที่นั่น ไม่ใช่แค่กองทัพอเมริกันเท่านั้นที่ประสบชะตากรรมอันน่าสลดใจ กองกำลังสหราชอาณาจักรและแคนาดา ก็ต้องสูญเสียเหล่าทหารผู้กล้าไปอีกกว่า 1,900 นายเช่นกันทำให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตของฝ่ายสัมพันธมิตรในวันนั้นพุ่งสูงถึง 4,414 นาย ส่วนฝั่งเยอรมนี ตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นมิอาจประมาณการได้แน่ชัด เนื่องจากการสู้รบที่ดุเดือดทำให้ไม่มีการบันทึกอย่างละเอียด แต่คาดว่าตัวเลขความสูญเสียก็น่าจะสูงไม่แพ้กันและอาจจะสูงถึง 4,000 9,000 นายหากรวมทั้งผู้ที่บาดเจ็บและสูญหายไปด้วย วันดีเดย์จึงมิได้เป็นเพียงวันเริ่มต้นของการปลดปล่อยยุโรป แต่ยังเป็นวันที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกถึงความสูญเสียอันมหาศาลของผู้คนนับพัน โดยที่ความสูญเสียทั้งหมดในสงครามโลกครั้งนั้นยังคงดำเนินต่อไปอีกหลายเดือนข้างหน้า การต่อสู้ในวันดีเดย์เป็นเพียงก้าวแรกของยุทธการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น แม้จะต้องแลกมาด้วยเลือดและหยาดน้ำตานับพัน แต่ในที่สุดเหล่าทหารผู้กล้าหาญของฝ่ายสัมพันธมิตรก็สามารถสร้างหัวหาดที่มั่นคงขึ้นมาได้สำเร็จ และมันได้กลายเป็นประตูบานใหญ่ที่เปิดรับกองกำลังและเสบียงจำนวนมหาศาลจากอังกฤษให้หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ประตูแห่งนี้คือ จุดเริ่มต้นของการรุกคืบที่ไม่อาจหยุดยั้งได้กองทัพของสหรัฐอังกฤษและแคนาดาได้รุกคืบเข้าไปในแผ่นดินฝรั่งเศสอย่างไม่ลดละจนในที่สุดก็สามารถปิดล้อมและทำลายกองทัพของเยอรมนีในสมรภูมิวงล้อมฟาลีได้สำเร็จ การรุกคืบที่รวดเร็วนำมาซึ่งการปลดปล่อยกรุงปารีสในเดือนสิงหาคมและกองทัพสัมพันธมิตรก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าสู่ใจกลางของเยอรมนี การเปิดแนวรบที่สองนี้เป็นจุดเปลี่ยนของสงครามอย่างแท้จริง เพราะทำให้กองทัพนาซีต้องแบ่งกำลังเพื่อทำสงครามทั้งสองด้าน จนในที่สุดก็อ่อนกำลังลงอย่างมาก และนั่นก็นำไปสู่การยอมจำนนของเยอรมนีในเดือนพฤษภาคม 1945 ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สองในทวีปยุโรปในที่สุด และถ้าคุณอยากให้ทำคลิปอะไรอีกลองคอมเมนต์มาบอกได้เลย อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาอัปเดต